วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุคลอดีน อทิตยา เครก สาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน อายุห่างกับพลอย เฌอมาลย์เกือบ ยี่สิบ ปี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ลีเดียนั้นได้ออกมาเผยสถานะพลอย เฌอมาลย์ว่าโสดอย่างเป็นทางการหลังเลิกคลอดีน โดยระบุข้อความว่าสวยแซ่บและโสดสนิท แต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียว แบบจริงใจ รักจริงหวังแต่ง ไม่ทำให้เสียเวลา แบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะ ประกาศให้ทราบไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะคะ แอดเฌอมาลย์ ก่อนพลอย เฌอมาลย์นั้นได้ตอบกลับว่า โอ เอ็ม จี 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 เธอมันแน่มาก ขอบคุณที่รักและปกป้องกัน จะมาตลอดนะจ๊ะ พี่พลอยรักลีเดียและครอบครัวของน้องที่สุดเลย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุคลอดีน อทิตยา เครก สาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน อายุห่างกับพลอย เฌอมาลย์เกือบ ยี่สิบ ปี โดยคลอดีนเกิดวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบสาม ปี คลอดีนเริ่มเข้าวงการจากการประกวดกิจกรรมค้นหานักแสดงหน้าใหม่ในโครงการ ฮอร์โมน The Next Gen กระทั่งได้มารับบทมะลิในซีรีส์วัยรุ่นชื่อดัง ฮอร์โมน สาม The Final Series และมีผลงานการแสดงเรื่อยมา ภายใต้สังกัดนาดาวบางกอก ก่อนเธอนั้นได้ตัดสินใจหยุดสัญญาการเป็นนักแสดงกับทางนาดาวบางกอก เพราะมีความฝันที่จะศึกษาต่อและศึกษาด้านการทำธุรกิจส่วนตัว